วิธีแก้ไขรหัสผ่าน CXM ครับ รหัสผ่านตอนแรก CXM จะส่งมาให้เราเป็นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขในระบบได้เลยครับ ก่อนอื่นเราต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบ CXM ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปแก้ไขรหัสผ่านครับ ไปตรง Google Chrome ครับ แล้วพิมพ์คำว่า CXM ครับ แล้วก็กดคำว่า CXM Direct นะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ CXM Direct นะครับ แล้วเราก็จะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับอพอเข้ามาหน้าแรกนะครับผมแล้วก็เข้ามาตรงคลิกตรงรูปคนนะครับ คลิกตรงรูปคนนะครับผมแล้วก็ในฐานะลูกค้าครับ จิ้มเข้าไปในฐานะลูกค้านะครับผม เสร็จแล้วเราก็ใส่อีเมลของเราแล้วก็รหัสผ่านนะครับผม รหัสผ่านของเราครั้งแรกนะครับ จะมีส่งไปให้เราในอีเมลนะครับ เราก็ไปเช็คอีเมลดูนะครับ ก็เราก็ก๊อปเอารหัสผ่านของเรานี่แหละนะครับ ไปล็อกอินในระบบ CXM Direct ได้เลยนะครับ กรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วก็กดล็อกอินเข้าไปได้เลยครับ วิธีเมื่อเราเข้ามาหน้าแรกนะครับ แล้วให้เราแก้ตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านครับ จิ้มตรงสามขีดครับ แล้วก็เลื่อนลงมาจิ้มคำว่าโปรไฟล์ครับ เสร็จแล้วก็โปรไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกโปรไฟล์ข้างล่างอีกทีนึงนะครับ คลิกคำว่าโปรไฟล์นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีบรรทัดที่มีคำว่า password นะครับ password ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จิ้มคำว่าเปลี่ยนครับ พอเราจิ้มคำว่าเปลี่ยนนะครับ เราก็ใช้นะครับรหัสผ่านที่มาจากอีเมลเอามาใส่ข้างบนนะครับ ก็คือ password ปัจจุบันก็เอามาจากอีเมลนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการตั้งค่ารหัสผ่านข้างล่างนะครับ password ใหม่ข้างล่างนะครับ เราก็เปลี่ยนเข้าไปนะครับ รหัสผ่านใหม่ครับ เราก็ใส่ช่องคำว่า password ใหม่ เราก็ตั้งตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับสองช่องนี้นะครับให้ใส่เหมือนกันนะครับทั้ง password ใหม่แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดดำเนินการได้เลยครับ ตอนนี้ระบบได้ทำการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ที่เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราล็อกอินเข้าระบบครั้งต่อไป เราก็สามารถที่จะใช้รหัสผ่านที่เราตั้งค่าใหม่ได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Dragon World ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ